สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ เวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับ จะแนะนำเทคนิคกับการใช้งาน iPhone ครับ กับฟีเจอร์ลับ iPhone นะครับที่เปลี่ยน AirPods เป็นเครื่องช่วยฟังครับ ต้องบอกว่าจริงๆเป็นฟังก์ชันนะครับชื่อว่า Live Listen นะครับการฟังสดนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้นะครับสามารถเรียกว่าให้ iPhone เป็นไมโครโฟนครับไร้สายนะครับแล้วก็ใช้เจ้า AirPods เป็นหูฟังครับ ประโยชน์ของมันคืออะไรนะครับ ถ้าในมองในแง่ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยอย่างเช่นใครที่มีลูกนะครับลูกเล็กอยู่เนี่ยเราสามารถเอาเจ้า iPhone เนี่ยไปวางข้างๆนะครับเวลาเราทำงานบ้านนะครับทำความสะอาดเนี่ยเราใส่หูฟัง AirPods ไว้นะครับพอคุณลูกร้องเนี่ยเราก็รู้อ่ะคุณลูกร้องแล้วเราก็จะเดินมาดูได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่น่าจะใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะครับหรืออาจจะไปใช้ในการเรียนการสอนนะครับหรือการประชุมก็ได้อย่างเช่นสมมติว่าตัวเราเนี่ยครับเผอิญอาจจะต้องลุกไปธุระหรือออกนอกจากห้องประชุมแล้วเราต้องการให้ iPhone เนี่ยเป็นไมโครโฟนใช่ไหมครับก็วางไว้แล้วเราก็ใส่หูฟังแล้วก็เดินอยู่ในละแวกนั้นนะครับในระยะที่ AirPods มันใช้งานได้นะครับเราก็จะได้ยินเสียงการประชุมนั้นหรือการสอนนั้นด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปิดฟีเจอร์ตรงนี้นะครับกับคนที่ยังไม่เคยใช้งานไปชมกันเลยครับเดี๋ยวมาดูฟังก์ชันนี้นะครับในการใช้งานก็คือใช้งานควบคู่กันระหว่าง iPhone กับ AirPods นะครับก่อนอื่นต้องบอกว่ามันเป็นฟังก์ชันที่ใช้งานร่วมควบคู่กันได้เนี่ย สิบสี่จุดสอง ขึ้นไปนะครับในเวอร์ชัน สิบสี่จุดสอง เนี่ยจะเหมาะกันมากนะครับเอาล่ะเริ่มต้นนะครับการใช้งานเปิดฟังก์ชัน Live Listen ในการใช้งานฟังนะครับวิธีการก็คือให้กดไปที่การตั้งค่าครับนะครับจากนั้นมาที่ศูนย์ควบคุมครับหรือ Control Center นะครับกดเข้าไปครับในกรณีที่เรามีสัญลักษณ์นะครับรูปใบหูก็คือการรับฟังอยู่แล้วนะครับก็คือในหน้าในส่วนของ Control Center เนี่ยเราไม่ต้องมา add ตรงนี้แต่ถ้าเกิดใครไม่มีนะกดเข้ามาเพื่อ recheck ก่อนนะครับนี่ยังไม่มีนะครับกดบวกเข้าไปครับฟังก์ชันคือการรับฟังนะครับในโหมดฟังก์ชัน Live Listen นี้นะครับพอเราเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็กดปิดนะครับการตั้งค่าเข้ามาที่หน้าในส่วนของศูนย์ควบคุมนะครับนี่เลยครับหรือ Control Center ที่เราใช้ประจำประจำนะครับจะเห็นสัญลักษณ์รูปใบหูขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะเอาเจ้า AirPods เนี่ยมาใส่นะครับจากนั้นนะครับพอเราใส่เรียบร้อยนะครับกดไปที่สัญลักษณ์รูปใบหูก็คือการรับฟังนะครับกดเข้าไปครับจะเห็นมันมีคำว่าฟังสดหรือ Live Listen นะครับให้กดตรงนี้นะครับเปิดนะครับแตะเข้าไปครับนี่คือเราฟังเสียงเนี่ยไมค์มาจากตัว Smartphone นะครับนะเกิดเราไว้ใกล้ก็จะเห็นว่าเห็นไหมเป็นสีเหลืองก็คือระยะเสียงนะครับเอาไปไกลหน่อยก็จะเห็นว่าเสียงเบานะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับก็คืออยู่ที่การรับเสียงของไมค์นะครับการใช้เสียงนะครับประโยชน์ของมันอย่างที่พี่ก็บอกนะครับก็คือเราเอาไปวางไว้กับคนที่เราต้องการฟังเสียงนะครับหรือห้องประชุมนะครับอันนี้ก็สามารถทำให้เราฟังเสียงเขาได้นะครับแล้วเราก็ถ้าเกิดไม่ใช้ก็ก็ฟังสดตรงสัญลักษณ์เนี้ยสีฟ้านะกดปิดนะครับ นะครับปิดแล้วก็จบแล้วนะครับแค่นี้เองนะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับเพราะอย่างที่พี่บอกว่าคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ที่ใช้ iPhone อยู่เนี่ยเอาไปวางไว้ได้นะครับหรือต้องการประชุมแล้วออกไปเข้าห้องน้ำหรือไปหยิบอุปกรณ์อะไรอย่างอื่น แล้วต้องการไม่พลาดนะครับการฟังประชุมนั้นหรือการเรียนนั้นนะครับก็เปิดไว้ได้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในฟังก์ชันที่ต้องบอกว่าสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับและนี่ก็เป็นเทคนิคดีๆนะครับกับการใช้งาน iPhone และก็ AirPods นะครับควบคู่กันให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันมากที่สุดนะครับถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับอยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ ต่อไปต้องระวังนะใครใส่หูฟังเขาแอบฟังเราหรือเปล่าเช็คให้ด้วยนะ